คืออย่างหนึ่งเนี่ยในช่วงต้นซีซั่นมันเป็นช่วงที่หลาย ๆ อย่างเราพร้อมจิตใจเราพร้อมนักกีฬาพร้อมเราฟิตเต็มที่เราก็เลยโชว์ผลงานได้เต็มที่ครับพอทีนี้เราขึ้นมาเป็นหัวตารางปุ๊บความคิดความอ่านเราก็เลยเปลี่ยนไปจากที่เราเคยนิ่งเราก็ไม่นิ่ง
คนได้หรือเปล่านะต่ำด้านนี้ครับผมอิลูมิเนตครับโอ้โห
มาแจมฮะ
เดี๋ยวนะมาเป็นมือที่3เฉยเลยฮะแล้วล่วงกันไปรัวๆเลยครับผมแล้วหน้าของบูมมาเหลือแค่ปุ๊กหรือเปล่าครับนี่
ในจังหวะตรงนี้มาแล้วเหลือ4คนครบถ้วนปุ๊กที่ด้านบนแต่ได้ยังไงโดน
เราเก็บมันไปได้นะเรียบร้อยแล้วอยู่ได้นะ
ความคาดหมายไปนิดนึง
ก็เสียเวลาตรงนั้นแหละสักคนเนี่ย งั้นไปดักนู่นแล้ว
ถ้าเราไปต่อก็จบแล้วหรือว่าเราเล่นไปมาเหมือนเดิมก็ดีน่าจะดีขึ้น
ซีซั่นนี้สัปดาห์ที่ 2 แล้ว หายตื่นเต้นหรือยังคะ
ก็หายตื่นเต้นแล้วครับผมเพราะว่ายิ่งเราตื่นเต้นเรายิ่งกดดันครับ
มีทีมไหนหรือที่รู้สึกว่าฝีไม้ลายมือการเล่นของเขาเข้าตาเป็นพิเศษไหมคะ
บูม EXP แล้วก็ KOG ครับผม
KOG กับบูม EXP โอ้โหสายเดือด
ดูจากฟอร์มแล้ว2 สัปดาห์นี้น่าจะโดนเด็กน้อยด่าเละเลยใน YouTube เละเทตุ้มเปะตะเละตุ้มเปะซุมนี่โอ้ยบูมสิงสนามซ้อมกูว่าแล้ว พวกมึงเละตุ้มเปะ
Pro Player คืออะไรใช่ไหม Pro Player คือ นักแข่งเกมที่มี แข่งใน environment ที่มัน competitive มากในระดับลีกสูงสุด มีทีม มีสโมสร มีการฝึกซ้อม มีตารางการซ้อม มีระเบียบวินัยอย่างจริงจัง อันนี้คือสิ่งที่แยก Pro Player ให้แตกต่างจากเด็กเล่นเกมทั่วไป ถ้าเกิดว่าไม่ได้มองเรื่องฝีมือพี่ส่วนตัวพี่คิดว่าทุกคนที่เข้ามาใน Free Fire Pro League ได้คือเป็น Pro Player ทุกคน พูดถึง Pro Player Free Fire แน่นอนอยู่แล้วทุกคนก็ต้องคิดถึง EVOS แสนดี ภายนอกอาจจะไปดูเป็นคนแบบเฮ้ยขี้เล่นตลกแบบเฮฮาดูไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่
ครับปล่อยธรรมชาติ
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
เฟี้ยวใช่ไหมปล่อยธรรมชาตินะปล่อยธรรมชาติ โอ้จะไทยยันออกประตูเลยมั้งเนี่ย
แต่ถ้าเกิดได้รู้จักตัวน้องจริงๆเนี่ย ได้รู้จักได้เห็นชีวิตเขาเวลาเขาซ้อมเวลาเขาแข่งว่าเขาจริงจังขนาดไหนเนี่ยมันคนละเรื่องเลยกับที่คนทั่วไปอาจจะเห็นอยู่
ไอลงนะต้องไอลงนะ
เดี๋ยวผมไอเดี๋ยวผมไอเอง
ไอไปเลยไอไปเลยทางด้านนี้ครับธนาธรนะโอ้โหเกือบโดนเหมือนกันกันหลังไว้
คือกายเนี่ยมันมีความเป็น pro player สูงมากมันมีความมุ่งมั่นความต้องการที่อยากจะได้แชมป์แล้วมันแสดงออกมาไม่ว่าจะเวลาแข่ง หรือเวลาที่กายมันผิดหวังว่าเอ้ยมันไม่ได้แชมป์ไม่ได้เป็นอย่างที่มันตั้งเป้าไว้มันทำให้พี่สัมผัสได้ว่าความจริงจังต่อตัวกีฬาเนี่ยแม้กระทั่งจะเป็นการแข่งขันอื่นๆมันมีมากขนาดไหน
อุบลก็ชอบแขวนนะเว้ยอุบลไม่ชอบแขวนนะเว้ย
อุบลก็ชอบแขวน
อุบลอ่ะชอบแขวนนะเว้ยอุบลเยอะเลย10 คิว เบาๆ
พี่เคยไป World Series ที่บราซิลพร้อมกับทีม Illuminate ลูฟี่ก็เป็นอีกหนึ่งคน ที่มุ่งมั่นกับการแข่งขันมากเสียสละเวลาเสียสละทุกอย่างทิ้งหน้าที่การงานทุกอย่างมุ่งมั่น ทุ่มเทให้กับการแข่งขัน Free Fire เป็นนักกีฬามืออาชีพ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถ้าพูดถึง pro player หลายๆคนก็อาจจะนึกถึง Illuminate Luffy
โจอ่อนกว่าผมอ่ะโจผมน่ะโดหนึ่งผมโดหนึ่งโจน่าโดสอง
อย่างที่บอกไปตอนแรกทุกคนมีเป้าหมาย ทุกคนอยากจะพิสูจน์ว่าเราเป็นแชมป์ได้เราไปที่จุดสูงสุดของ Free Fire ถ้าเกิดอยากจะเป็นแชมป์อยากจะพิสูจน์ว่าเราคือที่สุดแล้วจริงๆ ก็มันก็ต้องมุ่งมั่น
เหมือนกับว่าผมพยายามบิวให้ทีมยังมีกำลังใจแล้วก็มีแรงที่จะแบบกลับมาเข้าอยู่ในเส้นของเรา มันกลายเป็นว่าคนในทีมมันต้องมีความคิดต่างอยู่แล้วครับ6 คน 5 คนมันต้อง สมองแต่ละคนคิดไปคนละแบบละ เพราะว่ามันเริ่มกระจัดกระจายกันไปแล้วสมองคือแบบมันรวบรวมกันมาเป็นก้อนเดียวยาก คือเราก็มาลองมานั่งคิดกันอย่างคนนำทีม ก็เริ่มมาคุยกับผมว่าทำไมมันยากจังเลย การที่เราจะแบบเก็บเกมหนึ่ง5 แต้ม 6 แต้ม 10 แต้มทำไมมันยากจังเลยวะทำไมมันยากเหลือเกิน
ดูกันเลยครับ
ตรงนี้ครับ
ขึ้นมาครับอันดับ 1 2 3 เนี่ยคือเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเรามาดู 4 5 6 ก่อนเดลต้า X ทะลุมาแล้วเบียดบูมีสปอร์ตตกไปเป็นอันดับ 7 จนได้ นี่คือสิ่งที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นได้จริงๆครับกำแพงตรงนี้มันก็ถามว่าหนาไหมมันก็ไม่หนาขนาดนั้นแต่ก็ยากที่จะปีนไป
เฮ้ย
แล้วเงี้ยเรากดดันป้าที่แบบเราต้องมาเร่งทำคะแนนในสัปดาห์สุดท้ายเพราะมันเหลืออีกแค่ week เดียวถ้าจบสัปดาห์นี้ไป
ก็กดดันมากๆเลยครับแต่เราก็ยื้อไว้ครับอย่าตายที่แรกแต่เราก็พลาดไปหลายเกมมากเลยครับแต่ช่วงนี้กำลังใจก็มาแล้วครับ
อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนๆที่กำลังเชียร์ทีมบูมอยู่นิดนึงค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับถ้าไม่เข้าเราก็ครั้งหน้าก็ยังมาใหม่ได้ครับ
เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะคะว่าทีมบูมจะเข้ารอบ final หรือไม่ และสำหรับวันนี้แพมกับน้องวิวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ